สวัสดีครับ ผมตัวแทนสุขละมุนนะครับ ผลิตภัณฑ์เจลอาบน้ำระงับกลิ่นไม่พึงประสงค์สำหรับผู้สูงอายุนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับของผมมีสารสกัดจากธรรมชาตินะครับถึง สี่ ชนิด คือ หนึ่ง เทโกคอสโม พี แปดหนึ่งสาม นะครับที่ช่วยระงับกลิ่นเหงื่อกลิ่นกายครับต้านแบคทีเรีย อีก สาม ตัวก็คือโกฐจุฬาลัมพาเปราะหอม แล้วก็เปลือกมังคุดนะครับซึ่งโกฐจุฬาลัมพาและเปราะหอมเนี่ยช่วยในเรื่องของต้านแบคทีเรียครับสมานแผลแล้วก็ทำให้ผิวสว่างสดใสชุ่มชื้นครับและสุดตัวสุดท้ายนะครับคือเปลือกมังคุดนะครับที่ช่วยของต้านอนุมูลอิสระครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของ anti-bac ด้วยครับซึ่ง Product ของเรานะครับก็คือสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะครับและผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือผิวจะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะครับรวมถึงจะช่วยในการระงับกลิ่นไม่พึงประสงค์ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตัวหรือว่ากลิ่นกายนะครับ Product นะครับก็ได้เลขที่จดแจ้งแล้วก็มาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง Product ของเรานะครับขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อขวดนะครับแล้วสามารถติดต่อที่ช่องทางที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ สุขละมุนจบปัญหารุ่นใหญ่มั่นใจกอดใครก็ไร้กลิ่นขอบคุณครับ